สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามีสัตว์เลี้ยงใหม่จะมานำเสนอ นั่นก็คือ จ๊ะเอ๋ นี่เลยค่ะ เจ้าเม่นน้อย เม่นแคระของเรา หรือว่าเจ้าดุกดิกนั่นเอง อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคะเนี่ย เป็นไงสดชื่นเลยสิเนี่ย ฮะ ดุกดิก ดุกดิกอ่ะ อ่ะ ไปกินอาหาร ค่ะ เพิ่งได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่ ดูวิ่งออกกำลังกาย จะไปไหน เจ้าจะไปไหน กินเปล่า อิ่มแล้ว ฉันจะหนีเลย ฉันจะหนีเลย มาออกกำลังกายหน่อยเร็ว เร็ว วิ่งออกกำลังกายหน่อย เร็ว เร็ว วิ่งออกกำลังกายหน่อย นั่นไง โอ้โห ออกกำลังกายหลังอาบน้ำเสร็จ ขี้เกียจอีกแล้ว ขี้เกียจอีกแล้ว ลงมา ไปไหน นี่ อันนี้คือบ้านของเจ้าดุกดิกนะคะ เราก็จะปู การ การปอป่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์เดียวกับหนูแฮมสเตอร์เลยนะคะ ที่รอง ก็จะมีแกนทิชชู่ แล้วก็โอ่งบ้านของเจ้าดุกดิก แล้วก็น้ำนะคะ น้ำอยู่มุมนี้ และมีอาหาร อาหารอยู่มุมนี้ เดี๋ยวเราจะเอาลู่วิ่งตั้งนี้ นี่ค่ะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะกล่อง แล้วก็เราจะมีฝา นี่ค่ะ ตะแกรง ตะแกรง ป้องกันที่จะไม่ให้เขากระโดดออกตอนกลางคืนนะคะ ฝา ค่ะ นานแอบแล้ว เข้าไปแอบแล้ว ดุกดิก ดุกดิก กินเก่งนะคะ อาหารเขาก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยกินนะคะ อาหารไม่ค่อยทาน น้องเขาจะทานเป็นหนอนนะคะ หนอนแห้ง แบบนี้ไม่ค่อยเลย กำลังฝึกอยู่ ไม่ค่อยกินเลย น้ำเราก็จะจะกระทะที่เห็นสีแดงๆชมพูนี้ กระทะวิตามินให้เขานะคะ น้ำเป็นวิตามินเสริม เด็กออกมาก่อนเลย อันนี้ผ้านะคะ เป็นผ้าคาดผมของเรา ให้เขาจำกลิ่นเราได้ อืม นั่น นอนเฉยเลย ตื่น ตื่น เด็ก เด็กเอ้ย โชว์หน้าให้หน่อยสิ โชว์หน้าหล่อๆให้หน่อย <laughs> เพศผู้เพศเมียยังไม่รู้เลยเนี่ย ดูก็ไม่เป็น อ่ะ วิ่งแล้ว วิ่งออกกำลังกายหน่อยเร็ว เอ้ย ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ ไม่วิ่งเหรอ ไปไหนเนี่ย ไม่ยอมวิ่งเนี่ย จะนอนอย่างเดียวเลย อ้าว <laughs> หลบเข้าไปนอนอีกแล้ว ส่วนอันนี้นะคะที่เราลองในกล่องรังเขาประมาณ สองสาม วันเราก็เปลี่ยนทีหนึ่งค่ะ เราดูว่าเขาอึเขาฉี่เยอะแค่ไหน ถ้าไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ ก็ไม่เปลี่ยน ถ้าวันไหนเยอะก็จะเปลี่ยนไวหน่อย แล้วแต่ว่าเขาจะอึฉี่เป็นบางครั้งที่เยอะหรือว่าน้อย ค่ะ เรามาโชว์เจ้าดุกดิกแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้ทำคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ค่ะ บ๊ายบาย